สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปพูดคุยประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook นะครับช่อง YouTube นะให้ไปกดติดตามรับฟังกันนะครับ ลิงก์อยู่ด้านล่างทั้ง2ลิงก์เลยนะครับโอเคครับมากันที่เรื่องแรกนะฮะ ล่าสุดเนี่ยทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษหรือว่า FA เนี่ย มีการจัดการตั้งข้อกล่าวหาใส่คริสเตียโนโรนัลโดครับกองหน้าของ Manchester United เรานะฮะ เกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหลังเกมที่แมนยูเนี่ยแพ้เอเวอร์ตัน0-1 เมื่อช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ซึ่งมีการประกาศจากฝั่งของแมนยูแล้วก็ฝั่งของ FA นะครับหรือว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษเนี่ย โฆษกเนี่ยทั้ง2ที่เนี่ยมีการยืนยันนะครับว่าโรนัลโดเนี่ย ถูกตั้งข้อกล่าวหานะฮะในเรื่องการทำแหกกฎ FA ข้อ E3 นะครับสำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นหลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ระหว่าง Manchester United พบกับเอเวอร์ตันนั่นเองนะครับเมื่อ วันเสาร์ที่ 9 เมษายน ปี 2022 นะครับ ขณะที่ฝั่งของแมนยูก็มีการประกาศเหมือนกันนะฮะว่าเราเนี่ย ได้มีการรับทราบเกี่ยวกับการประกาศของ FA ที่เกี่ยวโยงกับคริสเตียโนโรนัลโดแล้วนะฮะก็มารอดูกันนะฮะเรื่องของบทสรุปอะไรต่างๆก็จะเป็นอะไรเพิ่มเติมนะครับก็มีการชี้แจงตามนี้นะครับส่วนเรื่องราวต่อมาครับโยงมาที่เรื่องของคริสเตียนเอริกเซนนะครับกองกลางของทีมเราเนี่ยนะฮะก็ล่าสุดเนี่ยมีการประกาศเรื่องของรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม ประจำเดือนกันยายนนะฮะซึ่งสรุปแล้วเนี่ยก็เป็นคริสเตียนเอริกเซนนะครับที่ได้รางวัลนี้ไปครอบครองนะครับเป็นนักเตะ ยอดเยี่ยมประจำสโมสรในช่วงเดือนกันยายนนะฮะ ซึ่งมี3คนนะก็คือมีเอริกเซนแล้วก็เจดอนซานโชแล้วก็ มีในรายของราฟาเอลวารานนะครับตามลำดับครับมีเอริกเซนที่แฟนบอลเนี่ยโหวตไปถึง 62% นะครับ อันดับ2เป็นเจดอนซานโช 28% แล้วก็อันดับ3เนี่ยเป็นราฟาเอลวาราน 10% ด้วยกันนะครับ เรื่องของแพทริกเอฟรากันบ้างนะครับเอฟราเนี่ยก็ได้ออกมากล่าวชมเอริกเทนฮากครับเรื่องของการทำทีมนะว่ามีใจกล้านะที่เรื่องของการแบบว่ากล้า drop นักเตะส่วนสำคัญของทีมบางรายนักเตะส่วนสำคัญของทีมเนี่ยก็หมายถึงว่านักเตะตัวจริงจากซีซั่นก่อนๆแหละนะฮะแต่ว่าพอเอริกเทนฮากมาถึงเนี่ยก็กล้าที่จะมีการเปลี่ยนแปลง ในบางตำแหน่งนะครับแล้วก็ทำให้ทีมเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับ ซึ่งนักเตะตัวหลักบางรายก็ต้องยอมรับครับว่าอย่างเช่นแฮร์รี่แม็กไกวร์ฟอร์มไม่ดีอย่างเงี้ยนะฮะก็ไป drop มันไปนะครับกล้าให้โอกาสไทเรลมาเลเซียหรือว่ามีการกล้าที่จะเปลี่ยนแปลง นักเตะ 2-3 คนนะครับทำให้ทีมเนี่ยมันดูลงตัวแล้วก็ดีขึ้นตามลำดับในช่วงหลายเกมที่ผ่านมานะครับนี่คือสิ่งที่ แพทริกเอฟราตำนานแบ็กซ้ายของแมนยูเนี่ยมีการกล่าวชม การนำทีมของเอริกเทนฮากด้วยนะครับทีนี้ครับมาเคาะเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งที่บอร์ดของแมนยูเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์มาล่าสุดนะฮะ ซึ่งคำพูดจากริชาร์ดอาร์โนนะครับแล้วก็ระดับบอร์ดของแมนยูมีการให้สัมภาษณ์มาเนี่ยมันสามารถตีความอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับการวางแผนอนาคตของทางสโมสรนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็จะได้เห็นว่าทั้งจอห์นเมอร์เทอร์นะครับทั้งในรายของริชาร์ดอาร์โนหรือว่าคลิฟแบตตี้ที่เป็นประธานเจ้าที่ฝ่ายการเงินเนี่ยก็ได้ออกมาพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับแผนงานระยะยาวของทางสโมสรนะครับมันสามารถตีความได้อย่างไรนะฮะ เรื่องแรกครับก็ดูเหมือนว่าสิ่งที่ทางบอร์ด3คนเนี่ยมีการให้สัมภาษณ์รวมๆกันเนี่ย มันเป็นการบ่งบอกว่าแมนยูเนี่ยพยายามที่จะกลับไปเตะในบอลถ้วยยุโรปถ้วยใหญ่นะครับก็คือ UCL นั่นเองนะครับ ซึ่งสิ่งที่มันชัดเจนเนี่ยก็คือ แมนยูมีการปรับหลายอย่างนะครับเรื่องของหลังบ้านนะครับเรื่องของทีมงานต่างๆนะรวมไปถึงที่สำคัญก็คือมีการทุ่มงบไปเยอะมากๆในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา200กว่าล้านปอนด์ถูกไหมครับที่เราได้เห็นกันเนาะมันก็เป็นการส่งสัญญาณอย่างชัดเจนให้แฟนบอลได้รับรู้แล้วแหละว่าเราจะทำแบบเต็มที่เพื่อกลับไปอยู่ในจุดที่เราเคยเป็นอยู่นะครับแล้วก็2เนี่ยนะฮะก็คือเหมือนกับทางเจ้าของทีมตระกูลเกลเซอร์เนี่ยพยายามสร้างกาวใจนะครับระหว่างเจ้าของทีมกับแฟนบอลนี่แหละเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โห โดนแฟนบอลด่ายับเลยนะฮะทั้งเรื่องของการทุ่มงบประมาณเรื่องของการบริหารทีมต่างๆนานานะครับหลายเรื่องนะครับ แต่มันก็มีบางเรื่องนะที่ทางสโมสรเนี่ยพยายามแก้ไขนะครับอย่างเช่นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ต้องลงรายละเอียดอะอย่างเช่น เรื่องของค่าตั๋วนะครับเรื่องของอาหารการกินภายในสนามนะครับพวกสินค้าทั่วไปเกี่ยวกับทางสโมสรเนี่ยนะฮะ ซึ่งริชาร์ดอาโนก็บอกว่าเราเนี่ยสโมสรเนี่ยพยายามจัดการพยายามทำงานอย่างหนัก ให้เรื่องแบบนี้มันอยู่ในราคาเม็ดเงินที่ไม่แพงจนเกินไปนะฮะมันก็เหมือนกับเป็นการสร้างแบบว่าสะพานเชื่อมกับแฟนบอลแล้วก็เจ้าของทีมไปด้วยนะฮะถ้าเกิดมันแพงเกินไปหรือว่า ค่าเบียร์ค่าสินค้ามันแพงเกินไปเนี่ยโอ้โหโดนแฟนบอลด่ายับเหมือนเดิมแน่นอนยิ่งกว่าเมื่อก่อนแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ตระกูลเกลเซอร์พยายามแบบว่าไม่เอาราคาสูงทั้งที่มันสามารถทำได้แต่ว่าไม่ทำดีกว่านะฮะ3ครับ ก็คือเรื่องของการวางแผนเกี่ยวกับตลาดช่วงรอบหน้านะครับก็เราได้เห็นมาแล้วนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเรามีการเสริมทัพไปค่อนข้างเยอะ แล้วก็การให้สัมภาษณ์ของจอห์นเมอร์เทอร์เนี่ยก็ชัดเจนครับว่า เรื่องของการเสริมทัพในช่วงมกราเนี่ยโอเค เราอาจจะคาดหวังแบบ 100% ไม่ได้เพราะว่าจอห์นเมอร์เทอร์บอกว่า จะให้ไปทุ่มซื้อเหมือนกับช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมามันก็อาจจะเป็นเรื่องยากไปหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดในช่วงตลาดรอบหน้าตลาดใหญ่นะฮะที่เป็นตลาดช่วงซัมเมอร์เนี่ยเราเนี่ยสามารถลุ้นกันได้นะครับแล้วก็จอห์นเมอร์เทอร์ยืนยันนะครับว่าทางสโมสรเนี่ยก็ จะสนับสนุนเรื่องของการทำทีมของเอริกเทนฮากแบบเต็มที่เหมือนเดิมนะครับก็เลยทำให้มกราคมใครที่อยากให้เสริมเนี่ยอาจจะแบบง้อยๆหน่อยนะครับแต่ว่าคอยไปจัดหนักทีเดียวในช่วงตลาดซัมเมอร์รอบหน้าเลยนะฮะนอกจากนี้ครับแผนงานระยะยาวของแมนยูก็คือการสร้างทีมเพื่ออนาคตนะครับจะได้เห็นว่าแมนยูเนี่ยนะฮะจะไม่ลงรายละเอียดเพียงแค่ทีมชุดใหญ่ทีมบอลชายของแมนยูเท่านั้นนะครับยังมีการพัฒนาไปที่การสร้างทีมฟุตบอลหญิง ของแมนยูด้วยนะครับรวมไปถึงชุดเยาวชนทุกชุดนะซึ่งรวมไปถึงทางสโมสรเนี่ยจะมีการใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับไปที่ ทีมฟุตบอลระดับเยาวชนขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นยูเท่าไหร่ก็ว่ากันไปนะครับก็ไล่มาตามลำดับนั่นแหละจนถึงทีมชุดใหญ่แล้วก็ทีมฟุตบอลฝ่ายหญิงด้วยนะครับใส่ใจทุกรายละเอียดเพิ่มขึ้นเพื่อทำให้สโมสรเนี่ยมันก้าวเข้าไปในจุดที่ดีกว่านี้ในอนาคตข้างหน้านะครับนี่คือแผนงานที่ทางสโมสรเนี่ยมีการเปิดเผยกันออกมาจากบอร์ดระดับสูง3คนด้วยกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ส่วนเรื่องราวของไทเรล มาเลเซียนะครับแบ็กซ้ายของทีมเราเนี่ยก็ได้มีการเล่าเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งเจ้าตัวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเคยเกือบได้ย้ายไปโอลิมปิกลียงอย่างที่เราทราบกันนั่นแหละลียงก็ให้ความสนใจที่ชัดเจนมากกว่าแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็เป็นดีลที่ล่มกันไป เจ้าตัวบอกว่าเจ้าตัวไม่เสียใจนะครับที่ในการย้ายครั้งนั้นเนี่ยมันไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเลือกได้เป้าหมายปลายทางเนี่ยก็อยากไป Manchester United นะฮะอยากมาเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนั่นคือความฝันของเขาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็นี่คือสิ่งที่เจ้าตัวเปิดเผยกันออกมานะครับ ส่วนเรื่องของเฟร็ดครับเฟร็ดเนี่ยก็ออกมายอมรับครับว่าเขาเนี่ยก็พร้อมที่จะลงเล่นในทุกตำแหน่ง ตราบที่ทางผู้จัดการทีมก็คือเอริกเทนฮากเนี่ยต้องการให้ลงสนามไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวต่ำมิดฟิลด์ตัวรุกอะไรต่างๆก็พร้อมลงเล่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็มีการยืนยันว่าพร้อมช่วยคาซิเมโร่ปรับตัวให้เข้ากับสโมสรแมนยูให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ด้วยนะฮะ ส่วนในรายของแฮร์รี่แม็กไกวร์ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าก็พร้อมลงเล่นอยู่แล้วนะครับสำหรับเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์เนี่ยเราทราบกันดีว่าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยก็ตกไปเป็นตัวสำรองซะเยอะนะฮะ ซึ่งแม็กไกวร์เนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์นะครับว่าผมเนี่ยลงเล่น3เกมให้กับทีมชาติอังกฤษในช่วงซัมเมอร์นะครับแล้วก็ช่วง pre-season ที่ดีนะฮะ แล้วก็ภาพรวมเนี่ยผมเนี่ยรู้สึกดีมากๆนะครับ ส่วนกับทางสโมสรเนี่ยมันก็เห็นได้อย่างชัดเจนครับว่าเอริกเทนฮากตัดสินใจ drop ผมไปเป็นตัวสำรองจากนั้นเนี่ยทีมก็ชนะขึ้นมาแบบเรื่อยๆเลยนะฮะดังนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับผมก็ทำเต็มที่เหมือนเดิมนะฮะก็คือตั้งใจซ้อมนะครับแล้วก็เมื่อมีโอกาสมาหาผมเนี่ยผมก็พร้อมที่จะคว้ามันเอาไว้ด้วยนะฮะ ส่วนเรื่องของกระแสที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ด้านลบเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้ใส่ใจสักเท่าไหร่นะครับเขาไม่ค่อยได้อ่านอยู่แล้วนะฮะในเรื่องแบบนั้นนะฮะนี่คือสิ่งที่แม็กไวร์ให้สัมภาษณ์เหมือนกันนะครับ ส่วนประเด็นปิดท้ายกันดีกว่านะครับเกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ มีรายงานจาก MBN นะครับสื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์มีการระบุกันออกมานะครับว่า Manchester United เนี่ยอาจจะมีการกลับมาให้ความสนใจเซอร์เกย์ มิลินโควิช ซาวิชอีกครั้งหนึ่งในช่วงซัมเมอร์ปีหน้านะครับ สำหรับซาวิชเนี่ยตกเป็นข่าวกับแมนยูหลายรอบแล้วนะครับนี่คือตำนานซื้อขายนักเตะของแมนยูอีกคนหนึ่งนะ แล้วก็แมนยูเนี่ยก็อาจจะกลับมาให้ความสนใจเหมือนกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากที่ซัมเมอร์ก็มีข่าวเหมือนเดิมนะครับที่แมนยูให้ความสนใจเพราะว่าแมนยูต้องการมิดฟิลด์รายใหม่อยู่พอดีซาวิชก็โผล่ขึ้นมาเหมือนกันซึ่งก็เป็นข่าวอยู่พักหนึ่งนะครับมันก็เงียบไปเหมือนเดิมนะครับซึ่งซาวิชเข้าวัย27 ปีนะครับสัญญากับทางลาซิโอเนี่ยก็จะมีจนถึงปี 2024 นะครับเจ้าตัวเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะว่าจะอยู่กับทางลาซิโอต่อไปหรือเปล่านะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานเพิ่มเติมนะว่าซาวิชเนี่ยเตรียมพูดคุยกับลาซิโออีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเดือนนี้ฮะเพื่อกำหนดทิศทางนะว่าเจ้าตัวจะมีอนาคตอย่างไรนะครับจะอยู่ต่อไปหรือว่าย้ายทีมในช่วงตลาดรอบหน้านะครับซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้ครับที่ซาวิชเนี่ยจะเลือกย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ปีหน้ามากกว่านะครับ ปลายทางถ้าเกิดย้ายจริงๆก็น่าจะเป็น Manchester United ครับที่เป็นปลายทางที่ชัดเจนที่สุดนะฮะ แล้วก็จริงๆแล้วในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีอีกหนึ่งทีมนะที่ให้ความสนใจก็คือเปเชนะครับนี่คือข่าว gossip อีกเรื่องหนึ่งที่เอามาฝากกันนะครับ ส่วนเรื่องต่อมาครับก็โยงมาที่เรื่องของเดวิด เดคอานะครับมีรายงานจากเทเลกราฟนะฮะสื่อดังของอังกฤษเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าทางสโมสรแมนยูเนี่ยอาจจะพิจารณาไม่ใช้ออปชั่นขยายสัญญาของเดวิด เดคอาออกไปอีกนะฮะหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยก็สัญญาใกล้ที่จะหมดนะครับแล้วก็มีออปชั่นอยู่นะฮะแต่ว่าแมนยูเนี่ยอาจจะไม่ใช้ออปชั่นนั้นนะครับซึ่งว่ากันว่าบอร์ดบริหารของแมนยูเนี่ยกำลังคิดหนักนะครับเกี่ยวกับผลประกอบการซีซั่นก่อนหลังจากที่มีการขาดทุนมหาศาลมากกว่า384 ล้านเหรียญสหรัฐนะฮะซึ่งต้องมีการแบบว่าใช้เรื่องของการรัดเข็มขัดทุกมิติก่อนนะครับก็คือหมายถึงว่าต้องใช้เงินแบบระมัดระวังแล้วกันนะครับหนึ่งเรื่องที่ทางสโมสรเนี่ยกำลังคิดหนักก็คือการจ่ายเม็ดเงินค่าเหนื่อยของทางนักเตะที่มันสูงจนเกินไปนะครับแมนยูเนี่ยโดนจัดว่าเป็นทีมที่จ่ายค่าเหนื่อยนักเตะเนี่ยเวอร์มากๆนะครับอันดับต้นๆของโลกฟุตบอลนะฮะซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยก็เป็นเดวิด เดคานะครับที่ทางสโมสรเนี่ยมีการจ่ายเยอะมากๆนะครับอยู่ที่ 350,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับนะก็ถือว่าเยอะจริงๆนะฮะเป็นอันดับต้นๆของทางสโมสรแหละแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าหลังจากนี้ทางสโมสรจะมีการพิจารณาอย่างไรนะฮะเรื่องนี้ยังไม่ confirm นะครับจะมีการปล่อยให้เดคาหมดสัญญาไปเลยไหมนะครับหรือว่าจะตัดสินใจเรื่องของการต่อสัญญาอีกสัก1ปีอย่างที่บอกกันไปนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทาง DKR เนี่ยมีการแยกทางกับทางสโมสรแมนยูจริงๆเนี่ย เชื่อกันว่าแมนยูเนี่ยอาจจะหันไปมองจอร์แดนพิกฟอร์ดนะครับผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันที่สัญญาเข้าสู่ปีสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินเนี่ยน่าจะประมาณ15ล้านปอนด์เท่านั้นเองนะครับ เรื่องของเม็ดเงินค่าเหนื่อยเนี่ยก็น่าจะถูกกว่าเดวิด เดเคอาด้วยนะครับก็ประมาณนี้ฮะเป็นข่าว gossip ที่มีการเล่นกันออกมาส่วนเรื่องของเอนดริกนะครับก็เป็น wonderkid จากพาเมรัสนะครับทีมจากลีกบราซิลนะฮะเป็นมิดฟิลด์วัยเพียงแค่16ปีเท่านั้นครับซึ่งดาวรุ่งรายนี้นะครับก็ได้รับความสนใจจากทางทีมชั้นนำในยุโรปมากมายในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับโดยที่มีเรอัล มาดริดแล้วก็เปแอสเชเนี่ยเป็นทีมตัวเต็งนะที่ให้ความสนใจอย่างหนักนะครับมีการเปิดเผยจากโคเก้นิโคล่านะครับนักข่าวของบราซิลนะฮะคือถ้าเป็นนักเตะสายบราซิลเนี่ยนะฮะ ทางเรอัล มาดริดเนี่ยเป็นตัวเต็งอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้นะครับว่ากันว่าทาง Manchester United แล้วก็นิวคาสเซิลรวมไปถึงท็อตแนม ฮ็อทสเปอร์เนี่ยก็ พร้อมที่จะมีการเปิดศึกแย่งชิงด้วยเหมือนกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งดาวรุ่งนะที่อายุน้อยแล้วก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมชั้นนำในยุโรปเยอะมากๆนะครับในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาอย่างที่ผมบอกกันไปนะครับแล้วก็ผมว่าถ้าเกิดแบบเป็นนักเตะบราซิลเนี่ยการย้ายเนี่ยมันน่าจะเป็นเรอัล มาดริดมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากกว่าทีมอื่นๆนะฮะเพราะว่าเรอัล มาดริดเนี่ยเราทราบกันดีว่ามีการซื้อนักเตะบราซิลซะบ่อยครั้งนะครับแทบจะทุกตลาดนะฮะก็ รอติดตามกันนะครับในเรื่องนี้นะโอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ